บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระบิดาแห่งประวัติศาสตร์และโบราณคดีไทย สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ นอกจากทรงมีบทบาทสำคัญยิ่งในการปฏิรูปการจัดระเบียบการปกครองและการบริหารราชการแผ่นดินของไทยแล้ว ยังได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งประวัติศาสตร์และโบราณคดีไทยอีกด้วย
ท่านเสด็จไปที่ไหนๆในยามนั้น โดยเฉพาะหลังจากที่ได้กราบถวายบังคมลาออกจากหน้าที่ราชการแล้วจะโปรดการบันทึก ในทุกๆเรื่อง ซึ่งหนังสือพระนิพนธ์ที่จะได้ทรงโต้ตอบกับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ชื่อหนังสือคือสารสมเด็จ มีหนังสืออื่นอีกเช่นนิทานโบราณคดี ท่านแฝงไว้ซึ่งคติธรรม หลักจริยธรรมความคิด ให้ลูกหลานเยาวชนเคารพรักคุณพ่อเคารพรักครูบาอาจารย์ ให้ดำรงความสัตย์ซื่อสุจริต
ด้วยพระอัจฉริยภาพด้านต่างๆซึ่งเป็นที่ประจักษ์แก่ทุกยุคทุกสมัย องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกได้ยกย่องพระองค์ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกคนแรกของประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า
ดังนั้นความเป็นนักประวัติศาสตร์และโบราณคดีนี่ยูเนสโกเคารพนับถือท่านมาก เพราะบอกว่าพระนิพนธ์ต่างๆที่ได้ทรงนิพนธ์ขึ้นเนี่ยล้วนเป็นประโยชน์แก่การศึกษาของโลกทั้งสิ้น ไม่ใช่เฉพาะของคนไทยนะครับ ก็ยังได้รับการบันทึกจารึกไว้ตราบจนทุกวันนี้ แล้วก็หนังสือพระนิพนธ์ต่างๆก็ยังเป็นที่กล่าวขานถึง
ไทยเบฟขอบันทึก สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระบิดาแห่งประวัติศาสตร์และโบราณคดีไทยเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน